สวัสดีครับเรื่องราวบนโลกใบนี้มีมากมายนะครับบางเรื่องมันอาจจะเกินความจำเป็นที่เราเนี่ยต้องรู้และบางเรื่องที่เรารู้อาจจะไม่ใช่ความจริงอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่เมื่อเราได้ยินมาได้ยินบ่อยๆเรามักจะเชื่อพอเราเชื่อปุ๊บก็เกิดทัศนคติต่อมาทัศนคตินี้ก็ส่งผลต่อแนวคิดแนวคิดก็ไปส่งผลต่อกระบวนการคิดกระบวนการคิดมันก็ส่งผลออกมาเป็นการกระทำหรือว่าการพูดที่บางคนเนี่ยมักจะเรียกว่า mindset หรือว่าชุดวิธีการคิดนะครับเรื่องราวความรู้ก็คือวัตถุดิบชีวิตสมองก็คืออุปกรณ์แนวคิดทัศนคติก็คือวิธีการทำและการกระทำและก็การพูดก็คือผลผลิตนะครับแน่นอนว่าผลผลิตของแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันอาจจะคล้ายกันอยู่บ้างอันนี้มันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบอุปกรณ์และก็วิธีการทำเมื่อแต่ละคนมีความต่างด้วยเหตุปัจจัยข้างต้นนะครับความคิดเห็นของแต่ละคนนี้ย่อมต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา สืบเนื่องจากการตกของ F-35 ของอังกฤษนะครับแต่ว่านักบินเนี่ยดีดตัวออกมาได้แล้วก็ถูกช่วยเหลืออย่างปลอดภัยอันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าไม่ใช่นักบินทุกคนที่ดีดตัวแล้วจะรอดนักบินบางคนนี้โชคร้ายบาดเจ็บจนถึงเสียชีวิตทั้งจากอุปกรณ์เองแล้วก็การดีดตัวออกมาอย่างปลอดภัยแล้วแต่ว่าหน่วยกู้ภัยไปช่วยไม่ทันหรือว่าหาไม่พบทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมาอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนักบินทุกคนจะดีดตัวในวินาทีสุดท้ายจะพยายามบังคับเครื่องก่อนแล้วครับไม่ใช่ว่าห่วงเครื่องบินเพราะว่าการดีดตัวมันก็อันตรายเหมือนกันแต่แน่นอนแล้วครับว่ามันมีโอกาสรอดมากกว่าตกไปกับเครื่องบินถึงแม้ว่าเก้าอี้นักบินเนี่ยจะพัฒนาการดีดตัวให้ทันสมัยปลอดภัยขึ้นแต่ก็มีความอันตรายนี่อยู่ดีนะครับเราไปดูเรื่องการ Ejecting ของนักบินว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้จากบทความของ Sydney Morning นะครับ การดีดตัวของนักบินมันมีโอกาสที่กระดูกสันหลังนี้จะหักนะครับอันนี้จากคำพูดของนักวิจัยด้านเวชศาสตร์การบินปัจจุบันเนี่ยเบาะนั่งของนักบินเมื่อมีการดีดตัวมันจะมี2ระดับหรือว่า2ระยะหรือว่า2ขั้นนะครับขั้นแรกเมื่อนักบินตัดสินใจดีแล้วว่าต้องดีดตัวดึงคันโยกได้เลยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาครั้งแรก 3-6 ฟุตประมาณ 1-2 เมตรให้พ้นตัวเครื่องหลังจากนั้นเข้าสู่ขั้นที่2นะครับขั้นนี้แหละครับจะรอดหรือไม่รอดลุ้นได้เลยเพราะว่ามันจะมีจรวดเล็กๆเป็นจรวดเชื้อเพลิงแข่งอยู่ใต้เบาะมันก็จะจุดระเบิดส่งนักบินพุ่งขึ้นไปด้วยความแรงตามยถากรรมนะครับเวลาจุดระเบิดอยู่ที่ 0.2 วินาทีอันนี้สั้นมากแต่ว่ามันจะดันเก้าอี้นักบินไปได้100 ฟุตหรือว่าประมาณ30 เมตรตอนนี้แหละครับอันตรายมากแรงที่กระทำนี่มหาศาลเพราะฉะนั้นก่อนจะดีดตัวเนี่ยนักบินต้องดูมุมให้ดีก่อนนะครับจะดีดตอนเครื่องบินกลับหัวนี่ไม่ได้จะดีดตอนความเร็วสูงอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่จรวดเก้าอี้นี้ระเบิดไปแล้วนะครับหลังจากนั้นร่มชูชีพก็จะกางและอีกอย่างนักบินจะดีดตัวที่เพดานบินสูงนี้ไม่ได้จะทำให้หายใจไม่ออกเพราะว่าอากาศนี่จะเบาบางมากต้องต่ำกว่า 10,000 ฟุตนะครับหรือว่าประมาณ3กิโลเมตรแน่นอนว่ากระบวนการดีดตัวเกิดขึ้นเร็วมากน้อยกว่า3วินาทีมันเต็มไปด้วยความรุนแรงหลังจากร่มกางแล้วก็ยังต้องลุ้นว่าจะลงตรงไหนอย่างไรนะครับถ้าจำเป็นต้องดีดตัวที่ความสูง 20,000 ถึง 30,000 ฟุตก็ประมาณ 6-9 กิโลเมตรถึงแม้ว่าร่มจะกางนะครับแต่ต้องใช้เวลาถึง20นาทีกว่าจะถึงพื้นออกซิเจนนี้ไม่เพียงพออันตรายนะครับแต่ว่าเก้าอี้นักบินสมัยใหม่จะติดถังออกซิเจนมาให้รวมถึงอุปกรณ์ปรับความดันด้วยนะครับเราจะเห็นว่าถึงแม้ว่านักบินจะดีดตัวได้แต่ต้องเจอกับปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างที่มีผลกับความปลอดภัยจากสถิตินะครับอัตราการรอดของนักบินที่ดีดตัวทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 92% เท่านั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆที่นำมาเล่าให้กันฟังในวันนี้นะครับวันนี้ไม่มีแซะยังไงก็กดติดตามกันได้นะครับก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้กันฟังนะครับ